สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะวอลเลย์บอลเวิลด์นะคะ ประกาศโปรแกรมแข่ง VNL สองพันยี่สิบห้า ของทุกประเทศออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยสนามหนึ่งนะคะ จะแข่งระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ประเทศเจ้าภาพนะคะก็คือแคนาดา บราซิล และจีน ไทยของเรานะคะได้สนามปักกิ่ง ประเทศจีนค่ะ ส่วนสนามสองนะคะ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มิถุนายน ประเทศเจ้าภาพนะคะก็คือตุรกี ฮ่องกง และเซอร์เบีย ไทยของเรานะคะได้สนามฮ่องกง ประเทศจีนค่ะ ดังนั้นนะคะ สนามหนึ่งและสนามสอง ไทยเนี่ยจะบินไกลมาก ร่างกายไม่กรอบค่ะ แต่จะไปหนักที่สนามสาม ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม กรกฎาคม ประเทศเจ้าภาพนะคะก็คือเนเธอร์แลนด์ อเมริกา และญี่ปุ่น ไทยนะคะได้สนามอเมริกาที่อาร์ลิงตันค่ะ สนามนี้แหละบินไกลกว่าเพื่อนกว่าฝูงนะคะ หนักหน่อยในสนามสามค่ะ หนักทั้งนักกีฬาบินไกลแล้วก็หนักคนดูด้วยนะคะ ที่ต้องตื่นมาดูตีสามตีสี่ค่ะ เพราะเวลาไทยเนี่ยจะเร็วกว่าอเมริกานะคะ ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ และถ้าไทยนะคะได้เข้ารอบ top แปด ตอนนี้เนี่ยยังไม่ประกาศนะคะว่าสนาม final จะใช้เป็นสนามไหน ต่อมานะคะเรามาดูโปรแกรมแข่ง VNL สองพันยี่สิบห้า ของไทยกันค่ะเซียนมินนะคะขอเน้นหลักๆที่โปรแกรมแข่งของไทยเป็นหลักนั่นเองค่ะ โดย VNL สองพันยี่สิบห้า นี้ไทยนะคะจะไม่เจออยู่ทั้งหมด ห้า ประเทศ นั่นก็คือ หนึ่ง จีนค่ะ แข่งสนามจีนแต่ไม่เจอเจ้าภาพเลยค่ะทุกคน สอง นะคะเนเธอร์แลนด์ สาม ค่ะเซอร์เบียนะคะอดเจอบอสโควิดค่ะ สี่ เกาหลีใต้เพื่อนรักนะคะ ไม่เจอกันเลยค่ะ และ ห้า นะคะบราซิลอดเจอกาบีค่ะ โดยเริ่มกันที่สนามหนึ่งกันเลยค่ะ ซึ่งไทยนะคะสนามหนึ่งก็จะแข่งที่ปักกิ่งประเทศจีนค่ะ เวลาที่แอดมินพูดถึงนะคะในคลิปนี้ก็คือเป็นเวลาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มกันที่ สี่ มิถุนายนค่ะ เวลา สิบห้านาฬิกาเวลาไทยนะคะ ไทยพบกับโปแลนด์ค่ะ ห้า มิถุนายนนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาเช่นกันค่ะ ไทยพบกับเบลเยียมค่ะ หก มิถุนายนนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยนะคะพบกับตุรกีค่ะ ส่วน เจ็ด นะคะก็พักกันสักนิดนึง แปด มิถุนายนนะคะ มาต่อกันเลย เวลา สิบห้านาฬิกานะคะ ไทยพบกับฝรั่งเศสค่ะ มาต่อกันที่สนามสองเลยค่ะ บินใกล้นิดเดียวนะคะ แข่งที่ฮ่องกงประเทศจีนค่ะ เริ่มกันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาเวลาไทย ไทยนะคะปะทะญี่ปุ่นค่ะ สิบเก้า มิถุนายนนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาไทย ไทยนะคะจะเจอกับอิตาลีค่ะ พักกันสักแป๊บนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยจะเจอกับสาธารณรัฐเช็กค่ะ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ เวลา สิบสองนาฬิกา ไทยก็จะพบกับบัลแกเรียค่ะ ต่อมานะคะสนามสามเลยค่ะบินไกลสุดๆนะคะก็จะเป็นสนามที่อาร์ลิงตันนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งเวลาไทยนะคะก็จะเร็วกว่าเวลาของอเมริกาประมาณสิบสองชั่วโมงก็จะงงๆหน่อยนะคะในช่วงนี้แต่ว่าเดี๋ยวแอดมินก็จะพูดเป็นเวลาไทยให้เลยนะคะเริ่มกันที่สิบกรกฎาคมค่ะเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเจ็ดโมงเช้าค่ะสามสิบนาทีเวลาไทยนะคะไทยก็จะพบกับเจ้าภาพค่ะอย่างอเมริกานั่นเองค่ะสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะเวลาตีสี่ค่ะก็คือคืนของวันที่สิบนะคะทุกคนเลยเที่ยงคืนมาแล้วเนาะเราก็จะบอกว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะเวลาตีสี่นะคะไทยจะพบกับเยอรมนีค่ะสิบสองกรกฎาคมนะคะเวลาตีสี่เช่นกันก็คือเป็นคืนวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะไทยก็จะพบกับโดมินิกันนะคะแล้ววันที่สิบสี่กรกฎาคมค่ะเวลาตีสามนะคะทุกคนก็คือคืนวันที่สิบสามกรกฎาคมค่ะไทยนะคะก็จะเจอกับแคนาดาค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆทุกคนและนี่ก็คือโปรแกรมแข่งของทีมชาติไทยใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนามหนึ่งค่ะสนามสองบินไกลนะคะสนามสามหนักหน่อยบินไกลไปถึงอเมริกาเลยส่วนสนาม final นะคะก็ยังไม่ประกาศว่าจะเป็นประเทศไหนใครเป็นเจ้าภาพยังไงนะคะก็เตรียมวันหยุดเตรียมวันลากันให้พร้อมโดยเฉพาะสนามสามที่แข่งแบบเช้ามากตีสามตีสี่เตรียมร่างกายให้พร้อมกันด้วยนะคะแล้วมารอเชียร์ทีมชาติไทยกับการกลับมาคุมทีมของโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรกันอีกครั้งรอดูฟอร์มทีมชาติไทยกันได้เลยเพราะแต่ละคนเนี่ยไปเล่นลีกต่างประเทศก็ top form กันทั้งนั้นนะคะแต่ก็ต้องรอดูว่ากลับมารวมตัวในทีมชาติจะเป็นยังไงรอเชียร์กันค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ